สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่คอมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้แอป Meitu นะครับ นะกดเข้าไปเลยนะปึ๊บ รอมันสักพักนะครับ ก็จะโฆษณาอะไรของมันไปนะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจนะ ให้เราเลื่อนมาที่ เห็นไหมครับ ทำผม เอ ไอ เอ ไอ ทำผม แล้วก็เลือกรูปนะครับ ปึ๊บ วันนี้ครับเอาศรรามทำให้ศรรามมีเริ่มมีหนวดนะครับ ทำให้เขาเกลี้ยงเกลานะครับ เดี๋ยวรอมันประมวลผลก่อนนะครับ กระบาดไป นี่ฟังก์ชันคำว่าลบนี่ครับ ลบปุ๊บ ไปที่หนวดนะครับ หนวด ชื่อนะครับมันก็จะ เอ ไอ มันก็จะสแกนให้นะครับ ลบลบลบหนวด ใช้พวกเกลี้ยงเกลานะครับ อือหือ รอจัดเลยนะครับ แล้วก็จะได้นะครับ ศรรามพุกพุกเกลี้ยงเกลา ก็จบไปแล้วนะครับ เควสวันนี้